อ่ะพี่เอครับเป็นยังไงบ้างเห็นเปลี่ยนปลายพี่เอดูสวยขึ้นอะไรอย่างนี้
หล่อขึ้นดีเราเป็นผู้ชาย
ดูแบบว่าผอมไปมากเลยเป็นไงบ้างครับเออ
ครับผมเออ ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าตั้งแต่มาเป็นพรีเซนเตอร์ Slim Up เขาก็ให้เรามาทำคือตอนตอนอันดับแรกคือพี่เอเนี่ยอยาก โอเค น้องก็จะได้เกิดไงเผลอกล้องนิดนึง
อ่ะต่อเลยครับ
ดูดิออฟดูดิแกล้งโดนกลั่นแกล้งคือพี่เอเนี่ยตอนแรกมาสมัครก่อนแล้วก็สมัครเสร็จปุ๊บก็เห็นว่าเราขยันทำจนลดลงเขาก็เลยติดต่อเป็นพรีเซนเตอร์เลยพี่เอก็เลยบอกว่าเอาสิถ้าอย่างนั้นแบบว่าก็ดีเพราะว่ามันใช้จริงด้วยอย่างเนี้ยค่ะก็เลยได้เป็นพรีเซนเตอร์
<laughs> เออ
Slim Up อย่างที่เห็นอย่างเนี้ยครับ
เราไปกี่โลครับ
ลงไปเกือบ ตอนแรกพี่ร้อยเกือบร้อยนะตอนนี้พี่ก็ไปชั่งเมื่อตอนเช้าก็แปดสิบ
อืม
แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองเนี่ยไม่ให้เกินนี้ไอ้เนี้ยค่ะ เออประมาณนี้ค่ะก็ไม่ให้เกินแปดสิบสองเลยเนี่ยก็ลง
เห็นว่าพี่เอชักชวนเด็กในสังกัดมาร่วมกันแบบว่าลดความอ้วนด้วยอะไรอย่างนี้หรือว่าเพิ่มขนาดอะไรให้มันดูสวยขึ้นอย่างนี้
จริงๆ จริงๆน้องๆในสังกัดเนี่ยทุกคนต้องอ้วนไม่ได้อยู่แล้วไอ้เนี่ยครับแต่ก็มันมีกระชับสัดส่วนที่บางคนก็อาจจะแบบว่า
ค่ะ
ช่วงขาใหญ่บ้างก็อาจจะกระชับให้เล็กลงบางทีก็บางคนหน้าท้องอาจจะแบบมีแบบ ป่องขึ้นมาบ้างเพราะว่ามันอ้วนบางทีกินแล้วนอนอ่ะเหมือนพี่เอแบบเนี้ยก็เลยมาต้องทุบหน้าท้องปุ๊บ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 ก็ทุบทั้งวันเลยทุบอยู่นั่นแหละทุบแล้วก็นวดนวดแล้วก็มาร์กดินอย่างเนี้ยครับก็เป็นแบบนี้มันก็ดีกว่าไปเอาใช้เวลาว่างให้ไม่เป็นประโยชน์นั่งเล่นเกมคอมอยู่ในห้องเฉยๆก็ให้มาทำ
ครับ เออ เออ
Slim Up กับเขาอย่างเนี้ยครับก็ดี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 
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับมีคนชมเยอะไหมครับกับพัฒนาการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้
แล้วน้องชมพี่เอเปล่าอ๋อ
โอ้
เออ
อ่า
ค่ะ
ถ้าพวกหนูชมคนอื่นก็ต้องชมมากกว่าพวกหนูสิคะอ่าชม
เออ
happy ไหมคะพี่ที่แบบว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากขนาดนี้
ก็ happy ที่แบบว่าเด็กอายุสิบแปดมาบอกว่าเป็นเพื่อนเนี่ยนะ
อ่า ไอ้อย่างนี้พี่เอก็เป็นเพื่อนเรา
ก็บอกว่า ก็เป็นวัยฮอร์โมนเนี่ยเดี๋ยวหัวใจว้าวุ่นเนี่ยเดี๋ยวเพราะว่าความผอมมันทำให้เราดูหน้าเด็กลงนะ
เออ
อ่าค่ะ
จริงเปล่าต้องนะต้องพยักหน้าด้วยสิเวลาพี่ถามเวลาหน้าเด็กลงคนก็บอกว่าเอ้ยเป็นเพราะผอมแล้วก็หน้ามันก็เด็กแล้วก็มันก็ใส่กางเกงขาสั้นอะไรก็ได้สบายอย่างเนี้ยคือตอนอ้วนก็ใส่อยู่แล้วแหละขาสั้นนะพี่ไม่ยั้งอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็มั่นใจมากขึ้นยกแข้งยกขาออกกำลังกายอะไรก็ตีแบตอะไรกระโดดก็ไม่ต้องกลัวพื้นคอร์ดแบตเขาจะทรุดเองเนี้ยฮะเพราะว่าน้ำหนักก็เริ่มดีขึ้นอย่างเนี้ยฮะ
ครับ เออ
ตั้งใจจะลดลงอีก
ครับ
สักเท่าไหร่
จริงๆพี่เอว่าแค่ประมาณนี้พอแล้วเดี๋ยวแบบว่าลดลงมากเดี๋ยวแบบเหมือนกับมันมันกลัวมันจะเหี่ยวแต่ไม่เหี่ยวอยู่แล้วเพราะว่าเราคอลลาเจนยังเยอะเพราะเรายังเด็กอยู่ไอ้เนี้ยค่ะ
อ่าค่ะ ลดไปกี่หลักคะพี่เอ
ก็ตอนนี้น้ำหนักที่ลดลงเหรอครับ
หมายถึงว่ารับงานพรีเซนเตอร์เนี่ย
โอ้ยก็ไม่เยอะหรอกค่ะก็ประมาณหกเจ็ดหลักก็เท่าๆดาราในสังกัดนั่นแหละค่ะ
เออ
ไม่แอปเออ
พี่เอ เห็นว่ามันมีกิจกรรมด้วยเหมือนประมาณพี่เอจะเป็นเฟ้นหาคนมาเข้า
เป็นหา
จริงๆโครงการนี้พี่เอเป็นคนคิดให้เขาเองแหละพี่มีอยู่นอนวันหนึ่งนอนทุบพุงอยู่ดีๆแล้วก็มีผู้หญิงเปิดห้องผิดเขาคงเข้าอยากเข้ามาทุบห้องพี่เอแล้วหน้าสวยมากแบบว่าหน้าเป็นแบบว่านางเอกได้เลยแต่แต่เขาอ้วนอยู่พี่ก็เลยคุยกับเขาว่าเออถ้าเป็นแบบนี้เขาเขามีหลายสาขาทั้งประเทศไทยอ่ะถ้าเราให้โอกาสคนพวกนี้ครับที่เขาอ้วนอยู่แล้วแล้วเขาเขาลดได้แล้วเราไม่ต้องไปเดินหาเองด้วยเขาช่วยกันหาแล้วก็
อ่า อ๋อ เออ
คนมาสมัครก็ได้เจอกันกับพี่เอด้วยก็เลย ทำโครงการนี้กันขึ้นมานะครับเป็นหา
ต้องจำกัดอายุอะไรยังไงไหมครับอย่างพวกเราสมัคร
จริงๆพี่เอก็บอกว่าสมัครได้หมดเลยแต่เขาก็บอกว่าสมัครให้ถึงสามสิบเมื่อกี้พี่เอก็เลยพูดบนเวทีว่ามากกว่าสามสิบก็เข้ามาเจอพี่เอได้ถ้าเจอพี่เอแต่ถ้าเข้ากับโครงการนี้จริงๆเนี่ยต้องระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ เพราะว่ามันสามารถปั้นเป็นพระเอกหรือนางเอกได้อยู่ถ้าเลยสามสิบเนี่ยเป็นเพื่อนนางเอกได้เนี่ยเป็นแม่เป็นพี่สาวไอ้เนี่ยอ่าเป็นพี่ชายพระเอกไอ้เนี่ยครับผม
เออ
เรียกว่ามีลุ้นเข้าในวงการด้วยเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ก็ลุ้นนะครับผมเพราะว่าทุกที่เรามีโอกาสเจอซุปเปอร์สตาร์ได้เสมอไม่เห็นจำเป็นต้องเป็นเออสยามสแควร์หรือว่าอะไรแบบนี้แล้วเดี๋ยวนี้ไปไปดอยอินทนนท์ก็เจอได้หรือว่าไปสลิมอัพก็เจอได้เนี่ยครับที่ไหนก็ได้เนี่ยครับ
อ่าอ่ะ อ่ะ
อ่ะพี่เอ
ครับ
โอเคค่ะพี่เอ
ครับขอเขาเรื่องข่าวเออ
เข้าประเด็นเรื่องข่าวเลยค่ะพี่เอ
ตายแล้ว
ครับ
ผ้าพันคออะไรยังไงคะ
ใจหาย
เออ
พี่เอ
ไม่มีอะไรเลยครับเรื่องผ้าพันคอพี่เอบอกว่าตอนแรกอ่ะพี่ดูหนังเรื่องฮอร์โมน
ค่ะ
แล้วแบบว่าเขาบอกว่าทำปากจูเนี่ยแสดงว่าโอเคแล้วพี่อ่ะก็ปรึกษาเพื่อนๆว่าพี่อ่ะจากแจกรอยแบบว่าแจกผ้าพันแจกอะไรก็ได้ที่เป็นรอยจูบปากตัวเองอ่ะเหมือนกับ
เออ อืม โอเคอ่าอ่า
อ่าเข้าใจเปล่าแล้วเพื่อนก็บอกว่าใครจะเอาน้องๆก็บอกไอ้เนี้ยใครจะเอาพี่เอจูบปากตัวเองลงบนผ้าพันคอผ้าเช็ดหน้า
อืม อ่า
อย่างนั้นเขาก็แนะนำว่าเออลองไปหาที่เป็นรอยคิสนึกออกว่าเป็นรอยปากพี่ก็เลยเห็นว่าคนเจ้านี้มีคนบอกมาพี่เอก็ติดต่อไป
อืม อืม
ครับ
ติดต่อไปซื้อธรรมดาซึ่งมันไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับใครแล้วก็ตอนหลังก็กลายเป็นเรื่องราวพี่เอก็พอจะรู้เรื่องบ้างแต่พี่เอก็ไม่ถึงพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่พี่เอก็ซื้อแล้วก็เอาไปประมูลช่วยเหลือเด็กที่ต่างจังหวัดด้วยแล้วก็มีบางส่วนเขาขอไปแจกเอ่อเพื่อนๆหรือว่าแฟนๆคลับใน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไอ จี ของของน้องเฮเลนด้วยก็มีอย่างเนี้ยค่ะก็ก็นั่นแหละเรื่องก็มีอยู่แค่นี้ไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่หลายๆ
เลย
แต่แต่พออ่ะ
คนไป เราไปเรียนแบบก๊อปปี้เหมือนเขาอะไรอย่างนี้
ใช่
ไม่ครับอันนั้นลายนี้ที่สืบมาแล้วไม่ได้ไปเรียนแบบใครเป็นลายที่เขาทำขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ได้ไปรู้เรื่องอื่นเบื้องลักไอ้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรเราซื้อแค่ว่าอยากแจกรอยจูบตัวเอง
อืม
แล้วมันใครไม่เอาแน่นอนถ้าเป็นรอยจูบของตัวเองน้องเอาไหมคะ อ่
อืม
เออ
าเดี๋ยววันหลังพี่จะทำแต่วันนี้พี่แจกผ้าพันคอที่เป็นรอยจูบไปก่อนนะครับก็ซื้อไปแจกอย่างนี้ครับ
เรียก เรียกว่าพี่เอไม่ได้ก๊อปปี้ใครตั้งใจจะทำเพื่อการกุศลใช่ไหมครับ
ไม่เลยครับไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจะก๊อปปี้ใครเลยเพราะว่าพี่ไม่รู้เรื่องการก๊อปปี้อะไรลายอะไรเพราะว่าลายนี้พี่เห็นยังไม่เคยเห็นเลยดิลายเป็นเป็นรูปจูบปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะแล้วตอนหลังพี่เอไม่แน่อาจจะทำผ้าพันคอขายเองด้วยนะคะเร็วๆนี้ไอ้เนี่ยเออ
เออแต่ แต่ทางพี่เอได้ดูแบบของฝ่ายตรงข้ามยังไหมครับได้บ้าง
ไม่มีใครตรงข้ามอย่าพูดแบบนั้นมันดูไม่สวยงามพี่ไม่ดูอะไรใครว่าทุกวันนี้ดูแลแต่ตัวเองให้
อ่า
เออ
ผอมสวยเพรียวหุ่น slender เพื่อจะเป็นพรีเซนเตอร์สลิมอัพอันยั่งยืนต่อไปเนี่ยค่ะ
ที่ ที่โรงงานไม่ได้แขวนไม่ได้อะไรใครเลยใช่ไหม
ไม่เลยงงเหมือนกันครับบางทีก็
ตั้งแต่ที่พี่เอได้แบบว่ามีการจัดทำผ้าพันคอการกุศลอย่างเงี้ยทางฝ่ายตรงข้ามหรือน้องเขาได้มีติดต่อกลับมาไหม
มีมามีอะไรบ้างคะ
ไม่ครับไม่ได้พูดคุยอะไรกับใครเลยครับผมก็ทำงานไปต่างคนก็ต่างทำงานหน้าที่ของตัวเองทุกคนนะครับไม่ใช่พี่เอหรือว่าใครก็แล้วแต่ในโลกใบนี้ก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้าแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดพี่เอก็จะทำหน้าที่ของผู้จัดการดาราที่ให้โอกาสเด็กที่กำลังรอโอกาสอีกเยอะๆให้ดีที่สุดจะไม่มองในสิ่งที่มันเหมือนกับว่ากลับหลังไปแต่จะมองในวันข้างหน้าแล้วก็จะเดินต่อไปแล้วเจออะไรก็เราก็ต้องสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้กับวงการบันเทิงนะพวกน้องจะได้มีคนน้องคนนี้มาสัมภาษณ์จุ๊จุ๊จิ๊จิ๊อะไรเดียวจะได้ไม่ต้องเบื่อข่าวซ้ำๆซากๆใช่ไหมคะของพี่เออย่างเดียวจะได้มีข่าวเด็กในสังกัดพี่เออยู่เรื่อยๆนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
พี่เอครับขออนุญาต
เออ
อย่าง
ถามเรื่องคดีตอนนี้ก็คือต่างคนต่างทำงานใช่ไหมครับหรือว่า
ใช่ก็ให้ผู้ใหญ่เคลียร์กันเหมือนที่บอกไอ้เนี้ยครับแต่เดี๋ยวถ้าสรุปยังไงก็พี่คงพูดแน่นอนแต่ขอให้ให้จบกันในการทำงานของระดับของผู้ใหญ่ก่อนนะครับผม
อืม แต่ยังไม่จบใช่ไหมครับก็คือยังมีการพูดคุยกันอยู่
ก็มันต้องมีเวลาครับเรื่องแบบนี้ไอ้เนี้ยครับก็สุดท้ายก็เดี๋ยวพี่ว่าน่าจะเป็นไปด้วยดีอะค่ะไม่น่ามีอะไรมากไอ้เนี้ยค่ะทุกอย่างนะอืม
จะมีการฟ้องร้องอะไรอย่างที่เป็นข่าวไหมครับ
ก็มัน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 ดำเนินอยู่ค่ะไอ้เนี้ยค่ะมันก็มันไม่มีอะไรมากมันก็ดำเนินไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นในเนี้ยค่ะพี่เอก็ทำหน้าที่ของตัวเองทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองทุกคนมีครอบครัวต้องดูแลคิดแบบนี้
ตามข้อกฎหมาย
ทุกคนเราเขาหรือว่าคนอื่นทุกคนต้องมีหน้าที่ต้องดูแลเพราะฉะนั้นเราพูดไป
ค่ะ
ก็อาจจะทำร้ายคนอื่นมันก็ไม่ดีเราพูดไปสองไพเบี้ยบางทีนิ่งเสียตำลึงทองดีกว่าแล้วก็ถ้า
ตกใจ
จบด้วยดีแล้วก็เราค่อยว่ากันแล้วก็เดี๋ยวมาเล่ากันสู่กันฟังเพราะว่าสิ่งที่เราจะเสนอให้กับทุกคนหรือว่าประชาชนก็คือความสนุก entertain แล้วก็สิ่งที่ดีๆให้เขามีความสุข
ค่ะ
ในเมื่อประชาชนทุกคนเอาตังมาซื้อความสุขตรงนี้ในการเปิดดูทีวีใช้ค่าไฟดูทีวีเราต้องให้ความสุขตรงนั้นให้มากที่สุดนะครับเออ
ค่ะ ค่ะพี่เอถามนิดนึงค่ะอีกเรื่องหนึ่งมันมีข่าวว่ามีว่าผู้ใหญ่ออ่างเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีในการโค่นล้มเจมส์จิรายุอะไรไงมันมีพี่เอเข้าข่ายด้วย
อีกเรื่องหนึ่งครับ ในวงการบันเทิง ซึ่งอก็เป็นพี่เอ
อ่า
คิดได้นะเออ
อ่า เอาสิยังไงคะคุณพี่
พี่เอไม่มีเวลาว่างพอที่จะอะไรแบบนี้หรอกครับผมอย่างนี้เราต่างคนต่างทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับวงการบันเทิงนี้เหมือนเค้กก้อนใหญ่นะครับเราก็แบ่งกันกินไม่เห็นจำเป็นต้องกินคนเดียวเลยกินคนเดียวท้องแตกตายเอออะไรอ้วกอีกเดี๋ยวต้องใช้
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
Slim Up Center ช่วยอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าคงนานานาจิตตังนะครับแล้วแต่คนจะสันนิษฐานเนี่ยครับเพราะว่าอาจจะเออชื่อเราอาจจะอยู่ใน
อืม
ครับ
เออสิ่งที่อาจจะใกล้เคียงอะไรแบบนี้แต่ขอให้ ทุกคนทราบเลยนะครับว่า เอ ศุภชัยคนนี้ไม่เคยแข่งกับใครในชีวิตแข่งกับตัวเองเท่านั้นเราวิ่งได้แต่อย่าวิ่งแข่งกับใครแล้วเหนื่อยให้มีผู้วิ่งได้ก็ดีเพราะว่าเราจะได้ทำสถิติตัวเองให้ดีที่สุดแต่ไม่เคยมองใครทุกคนเป็นศัตรูมองทุกคนเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมวงการบันเทิงเดียวกันให้ความสุขประชาชนจบทุกคนมี channel ที่จะเลือกช่องยังมีหลายช่องเลยอนาคตจะขึ้นตั้งยี่สิบหกช่องเพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้เล็กๆมากเลยครับไม่ต้องกังวลทุกวันนี้พี่เอมีความสุขแล้วก็ กินหนีพีมาแล้วก็อิ่มแล้วค่ะ
ด้วยความที่เหมือนประมาณว่าเจมมาเป็นเด็กสังกัดของพี่เอแล้วเจมส์จิก็เป็นเด็กอีกสังกัดหนึ่งอะไรเงี้ยคนก็เลยไปเขาว่าเออพี่เอเป็นแกนนำที่แบบว่าแอนรวมตัวกัน anti อะไรอย่างเงี้ย
มีสิทธิ์คิดได้พี่ก็คิดได้ว่าเออเนี่ยมังกรจะขึ้นหรือเปล่าพรุ่งนี้ที่สะพานลอยหน้าพาต้าปิ่นเกล้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้าทุกคนก็คิดได้หมดอย่างเนี้ยแต่
เออ
คือเราก็พูดทุกคนก็ไม่ไม่สามารถที่จะเออพิสูจน์ได้ในเรื่องเหล่านี้แต่ก็มันไม่ใช่เรื่องที่พี่เอต้องต้องต้องมาคิดแล้วอ่ะทุกวันนี้พี่มีความสุขกับที่น้องเจมาได้โฆษณาประมาณยี่สิบตัวมาก
อ่า
ค่ะ
ซึ่งพี่พอใจแล้วพี่ไม่ได้มากไม่อยากไม่อยากได้มากกว่านี้อ่ะพี่รู้สึกว่าอิ่มแล้วอะแค่นี้พี่ก็ได้ Hermès เพิ่มมาตั้งอีกหลายใบอย่าเพิ่งหมั่นไส้นะครับเอพูดเล่นบ้างไอ้เนี้ยแต่เอมีความสุขแล้วเอไม่ได้ต้องการแล้วเอเอรู้สึกว่าได้เจอพี่ๆน้องๆนักข่าวเออโอเคมีงานอีเวนต์ได้เจอกันบ้างได้เจอน้องในสังกัดได้กินข้าวได้ไปทำบุญกับแม่แก้วได้ไปกับน้องณเดชน์ได้ได้อยู่กับคนที่เรารักอ่ะมันมีความสุขมากกว่าไปการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นแต่มนุษย์อะค่ะมันจะให้แบบว่าปรงใช่ทุกอย่างมันก็ไม่ใช่แต่ขอให้อยู่ในคันลองคลองธรรมแล้วขั้นตอนของการทำความดีอย่างเนี้ยรู้ได้เห็นได้เย็นแล้วก็นิ่งพอจบครับ
เออเอออ่าอ่า ค่ะ อืม โกรธไหมคะ
แสดงว่าตัวพี่เอไม่ไม่ซีเรียสและกดดันเรื่องนี้เนาะ
ที่แบบอืม อืม
ถ้าก่อนดิพี่เอแตกตายไปตั้งนานแล้วพี่เอเจอกี่ข่าวอะครับประมาณล้านกว่าข่าวตั้งแต่อยู่ในวงการนี้มาที่ทำงานในสังกัดเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กๆแล้วก็
อ่าฮะ
จิ๊บจิ๊บเนาะ
เป็นเรื่องที่จิ๊บๆน่ารักเพราะว่าทุกคนเนี่ยพี่เอบอกแล้วว่าวงการบันเทิงเป็นเค้กก้อนใหญ่
อืมครับ
เพราะฉะนั้นแบ่งกันกินทุกคนอย่าไปนั่งคิดมากว่าอ้ายฉันจะต้องของฉันอะไรของใครแต่ขออย่าให้ลืมว่าเรามาจากไหนเรา
เออ
อืม
เป็นใครเราอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเหมือนทุกวันนี้พี่เอมาจากตรงนี้จุดนี้ได้พี่เอเจอใครบ้างเจอน้องยุ้ยปัทมวันที่ทำให้พี่เอเป็นตัวประกอบเจอคุณแดงสุรางค์เปรมปรีที่ทำให้เอาป๋อณัฐวุฒิไปช่องเจ็ด
ค่ะ อืม
น้องอ้ำพัชราภาที่ทำให้พี่เอเป็นผู้จัดการดาราเพราะฉะนั้นเราอย่าลืมตรงจุดนี้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เดินต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆทำผลงานที่ดีๆให้มีความสุขก็พอแล้ว
อืม ค่ะเรียกว่าตอนนี้ happy เนาะพี่เนาะ
happy
พี่เอครับล่าสุดเห็นพี่เอโพสต์บอกว่าเด็กในไอจีบอกว่าเด็กอะถึงพี่เอไม่อยู่บ้านก็รู้ว่าใครออกไปเที่ยวเที่ยว
อ๋อ ก็บางทีเด็กอะเกเรก็กำลังยังไม่เข้าวงการนะครับก็แบบว่ามีเรื่องแบบนี้บ้างก็บอกว่าคุณกล้าเป็นเด็กเอศุภชัยคุณก็ต้องกล้าให้ฉันประนามอย่างเงี้ยเออซึ่งพี่เอ
อ๋อเรียกว่าเป็นกฎของทางบ้านเรา
เป็นกฎของที่บ้านที่พี่เอไม่จำเป็นต้องประกาศก็ได้มันเป็นเรื่องที่แอปได้อะว่าเด็กฉันเรียบร้อยอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่นิสัยพี่เอ
เออ
เออถ้ามึงทำแบบนี้มึงก็มึงก็ต้องจัดการเลยแล้วให้ทุกคนรู้ด้วยนักข่าวรู้ด้วยเออ
อ่า
ไม่แอปนึกออกว่า
อ่า
ตรงไปตรงมาชัดเจนเออ
ไม่กลัว
โทษน้อง
เออยังไงครับ
อ๋อก็ต้องดูสิเราเป็นผู้ปกครองอ่ะ
อืม
ก็บอกว่าเนี่ยทุกวันนี้พี่เหนื่อยขนาดไหนรู้เปล่ากลางคืนอ่ะพี่ต้องไปทำมาหากินเพื่อจะมาเอาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำให้พวกหนูกินตอนเช้าอ่ะหนูอยากได้รถพี่ก็ซื้อให้รู้ไหมพี่ไปกู้มานะหนูอยากทำอะไรพี่ก็ซื้อให้แต่หนูทำแค่นอนอยู่กับบ้านอ่านหนังสือไปเรียนหนังสือสอบทำไมหนูทำไม่ได้หนูเห็นพี่มีความสุขอ่ะหนูเห็นพี่รวยพี่ไม่ได้รวยแต่พี่ทำทุกอย่างพี่ไม่เคยปฏิเสธพวกหนูว่า
อ่า
อืม
พี่เนี่ยเหนื่อยยังไง พี่เคยมาเล่าไหมว่าวันหนึ่งพี่ต้องไปทำไร่ทำนาเพื่ออะไรเพื่อเอาข้าวมาให้พวกหนูได้กินอ่ะเออพี่ไม่เคยพูดแต่พี่ทำเนี่ยพี่ลดความอ้วนไป
อืม
slim up เนี่ยแต่สุดท้ายตังค์พี่ได้มาพี่ก็ต้องไปซื้อข้าวให้พวกหนูกินอ่ะแต่ตัวพี่ยอมผอมอ่ะ
อ่า
อ่า
อยากให้พวกเขาเนี่ยได้รับทราบในสิ่งเหล่านี้อ่ะพี่เอก็น้อยใจอ่ะบางทีมันเหนื่อยอ่ะถ้าพวกหนูเป็น
อืม อืม
อ๋อ
พ่อคนแม่คนอ่ะพวกหนูจะรู้แต่วันนี้พวกหนูกินของเงินพ่อแม่อยู่หรือว่าหาเงินด้วยตัวเองและเลี้ยงด้วยตัวเองหนูไม่รู้หรอกแต่ถ้าเป็นแบบพี่เอเนี่ยครอบครัวใหญ่มากวันหนึ่งอ่ะพี่เหมือนนกที่คอยป้อนข้าวอ่ะให้ลูกไปโรงเรียนกี่ชีวิตอ่ะวันหนึ่งอ่ะพี่ต้องมีรถต้องค่าน้ำมันกี่คันที่ไปส่ง
ค่ะ อ่า
วันหนึ่งเด็กเดี๋ยวนี้ที่บ้านเรียนนานาชาติก็หลายคนนะคะพี่ต้องส่งเองหมดอ่ะเออวันหนึ่งแบบอันนี้ยังไม่สวยต้องเติมหน่อยเติมหน่อยอย่างเนี้ย
ค่ะ อ่า
มันนี่พี่ทั้งนั้นนะจ๊ะเออ
แล้วพอดูไปเขาเข็ดอะไรกันบ้างไหมคะพี่เอ
เออ
ก็เราก็ไม่สามารถพูดได้ว่าเก่งหรือไม่เก่ง
แต่ว่าน้องตัว
แต่
ตัวพี่เอแบบว่ากลัวน้องจะเสียภาพพจน์ไหมครับหรือว่าเป็นการแบบว่าระบายของพี่เอเฉย
ไม่กลัว ไม่กลัวเลยค่ะก็คือมันไม่ใช่ถ้าใช่ก็ใช่พี่บอกแล้วพี่ขายความจริงพี่ไม่ได้ขายแบบว่าแบบสวยงามแบบว่าแล้วก็มาถึงแล้วก็มาตายตอนจบ
ค่ะ
ๆ
อย่างเนี้ย
ค่ะ
อ๋อ
เออถ้าไม่ดีพี่ก็ไม่ดีแต่ถ้าดีพี่ก็ดีอย่างเนี้ยค่ะ
เออ ค่ะ อืม
เป็นการฝึกไปในตัวเนาะ
เหมือนเป็นการทำให้น้องมีวินัยอะไรอย่างนี้ด้วยแบบ
ใช่ก็ให้เขารู้ไว้ด้วยว่าครั้งหน้าฉันลงชื่อจริงแน่
อ่า
อ่า เป็นผู้ปกครองเลยใช่ไหมพี่เอ
ใช่
พี่เอครับมีคนบอกว่าพี่เอจะกำลังจะเป็นผู้จัดจริงหรือเปล่าครับ
ช่องเจ็ด
ใช่กำลังกำลังแบบว่าขั้นตอนดำเนินการอยู่อย่างเนี้ยค่ะก็ก็กำลังดำเนินการอยู่จริงค่ะก็กำลังทำอยู่อย่างเนี้ยฮะก็
แล้วใคร
ก็ถ้ามีข่าวดีแล้วเดี๋ยวจะบอกอย่างเนี้ยค่ะก็ก็เสนอเรื่องอยู่ครับเสนอเรื่อง
ค่ะใครเป็นคนประทาบทามอะไรยังไงคะ
ช่องไหนอะไรยังไงอะ
เล็ง
ก็จริงๆเขาให้เสนอตั้งนานแล้วเขาค่อยเสนอเป็นปีแล้วแต่พี่เอมัวแต่แบบว่าถือกระเป๋า Hermès เดินยกขาแล้วโพสท่ายากอยู่นั่นแหละเขาก็บอกว่าเนี่ยจะหมดปีแล้วเนี่ยมันจะผังใหม่มันจะออกแล้วก็เลยเนี่ยครับผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสก็เลยนำเสนอไปแต่ก็คืออันนี้ก็อยู่ที่การพิจารณาของผู้ใหญ่ว่าเรื่องที่เราเสนอจะโดนใจไหมอะไรแบบนี้มันก็มันไม่สามารถตัดสินใจด้วยเราคนเดียวได้และผู้ใหญ่คนเดียวก็ไม่สามารถตัดสินใจได้เพราะว่าเป็นบริษัทเขาต้องประชุมกันว่า
ค่ะ
อ๋อ
เหมาะหรือไม่อย่างเนี้ยค่ะ
เป็นแนวยังไงครับแนวละครที่เราชอบหรือว่า
ก็เสนอไปหลายๆแนวนะครับตลกอะไรเนี้ยถ้าถ้าชอบเหรอพี่ก็ชอบแบบแนวฮอร์โมนแต่คนคงไม่ดูทั้งช่องเจ็ดเนี้ยเออพี่ชอบทุกแนวแหละครับหนังผีหนังตลกหนังบู๊หนังพีเรียดจุฑาเทพอะไรพี่ชอบทุกอย่างไงเนี้ยแต่พี่ก็เสนอแนวตบจูบสไตล์พี่ไอ้เนี้ยเออ
อ่า อ๋อ
มีวางตัวนักแสดงไหมคะ
โดนตบอย่างเดียวนะไม่ได้โดนจูบ
วางตัวพระเอกนางเอกไว้ยังครับ
วางอ่าวาง
ยังครับเพราะอันนั้นต้องเป็นช่องเป็นคนจัดการอย่างเนี้ยครับ
อ๋อ
ยังไม่ได้อนุมัติเลยจะวางตัวได้ยังไงไอ้เนี้ย
คิดไงคิดไว้ก่อนว่าอยากให้ใครไปเล่นของบทเราเรื่องแรกอะไรอย่างนี้ในใจ
ในใจในใจอะครับ
ยังไม่ได้คิดเลยจริงๆเรื่องนี้ยังไม่ได้คิดเลยยังไม่ได้คิดเลยอย่างเนี้ยครับ
เล่นเองบ้างไหมคะพี่เอ
เออ
ถ่ายแต่โฆษณาเพราะว่าแบบว่าพี่เออาจจะไม่เหมาะกับละครอย่างเนี้ยค่ะเออ
ปีหน้าน่าจะได้เห็นไหมคะพี่เอ
ปีหน้าน่าจะได้เห็นครับถ้าเขาอนุมัติเร็วๆอย่างเนี้ยครับ